วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกที่นี่ BJC Big C จะเป็นยังไงบ้างนะ
Hi
สวัสดีครับ
ไม่ต้องกังวลเลยบูม เดี๋ยวพี่อาจจะพาไปรู้จัก สิบ เหตุผลที่คนรุ่นใหม่อยากมาร่วมงานกับ BJC Big C มากที่สุด ตามมาดูเลย
ไปกันเลย
เพราะสุขภาพที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ที่นี่เราจัดเต็มสวัสดิการด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นห้องพยาบาลที่มีคุณหมอประจำ กิจกรรมนวดบำบัด ฟิตเนส คลาสซุมบ้า และโยคะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เติมพลังอย่างเต็มที่
สุขภาพจิตนั้นก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกายนะคะ เพราะที่นี่เรามีกิจกรรมผ่อนคลายและช่วยเติมกำลังใจให้กับพนักงานค่ะ เช่นคลาส Mandala of Mind ที่จะมาช่วยเปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นศิลปะ รวมไปถึง ดีเจพี่อ้อยกับ B Talk นะคะ ที่จะมาให้ข้อคิดในการทำงานและการใช้ชีวิต สุดท้ายค่ะกับหมอเอิ้นพิยดา ที่จะมาช่วย refresh จิตใจให้กับพนักงานด้วยเสียงเพลงค่ะ
ที่นี่คือพื้นที่ที่ให้ทุกคนค้นหาตัวตนและแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่กับกิจกรรม Born to be เอ็ม ซี และ Singing Contest ที่ช่วยพัฒนาทักษะเพื่อต่อยอดสู่ความสำเร็จในงานและชีวิต
ที่นี่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยเวลาการทำงานที่ยืดหยุ่น มี Co-working Space และ Flexible Working Hour ให้พนักงานได้เลือกสถานที่และเวลาได้อย่างอิสระ
ความสุขของพนักงานคือสิ่งสำคัญ เราได้จัดกิจกรรม seasonal สุดสนุกตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาส ปีใหม่ ลอยกระทง ฮาโลวีน หรือแม้กระทั่ง Pride Month ที่บริษัทของเรานั้นได้เปิดรับความหลากหลายได้อย่างเต็มที่
การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ที่นี่คุณจะได้พัฒนาทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะข้ามสายงานหรือด้านเทคโนโลยี อย่าง ChatGPT TikTok Canva แล้วเรายังมีโครงการ The Idol Mentor ที่ทำให้คุณได้สัมผัสกับมืออาชีพในสายงานต่างๆ
ที่ BJC Big C เราให้ความสำคัญกับการยอมรับและสร้างความภาคภูมิใจ ด้วยรางวัลสำหรับพนักงานและทีมที่โดดเด่น รวมถึงงานเกษียณอายุที่อบอุ่น เป็นการขอบคุณและร่วมเฉลิมฉลองตลอดการเดินทางค่ะ
ที่นี่เราให้ความสำคัญกับพนักงานในความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนพนักงานและครอบครัว ด้วยกิจกรรมมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Staff Party Outing Drink and Music และ Nursery ที่ช่วยให้พนักงานได้ใกล้ชิดกับคนในครอบครัว
ที่นี่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เติบโตและพัฒนาศักยภาพของตัวเองผ่านโครงการต่างๆ เช่น Young Management Trainee Big C's The Next Hackathon
เราใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราส่งเสริมความยั่งยืนผ่านโครงการ ซี เอส อาร์ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดสิบสอง พรรษา ปันน้ำใจได้บุญ และผลิตสินค้าที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อโลกที่ดีกว่าในทุกวัน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้ BJC Big C ของเราติดอันดับ Top สิบสอง บริษัทที่คนรุ่นใหม่อยากร่วมงานมากที่สุด ซึ่งการันตีได้ว่าเป็นบริษัทที่เหมาะสมกับคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง